โอเคก็ เอ้ย ช่วงนี้ก็แซด แม่งโดนจับได้อะไรหมดนะฮะ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ โดนจับได้ซะแล้วว่าเราเติมเกมเยอะเกินไปนะครับ สิ่งที่ ผมจะมาบอกทุกคนก็คือ ช่วงนี้ก็ต้องประหยัดเงินนะครับ ไม่ใช่เหมือนผมช่วงนี้ก็โปรโมชั่นเยอะแยะเยอะมากมายนะครับ จนแม่จับได้นะครับ แล้วผมก็แกล้งว่า ผมไม่รู้ว่าผมเติมไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บางทีอะ เราไม่รู้หรอกครับว่า เงินมันครอบงำชีวิตนะครับ โอเค นะครับ ฝากเป็นอุทาหรณ์ไว้ด้วยนะครับ ก็ เราไม่ได้เจอกันมาประมาณเกือบ สามปีมั้ง ประมาณสองปีครึ่งนะครับ ไม่รอช้า นะครับ คือก็มันจริงๆแล้วเนี่ย Speed Drifters ผมก็เพิ่งได้มาเล่นมาหนึ่งสามเดือนนะครับ นะ เกลือแน่นอนครับ เพราะว่า ถ้าอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะการันตียังไงนะฮะ โอเค ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็ จะกลับมาเล่นนะครับ เฮ้อ แต่ก็รู้นะ เนี่ยมันมีโหมดใหม่มากมายอะไรอย่างนี้นะครับ สร้างห้องเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ย้ำเตือนทุกคนนะครับก็คือ ช่วยกันประหยัดตังค์สักนิดก็ยังดีนะฮะ นะ นะฮะ ซึ่งมันก็มีมิติมากมาย ที่ ถามว่าจริงๆแล้วนะผมก็ไม่ค่อยที่จะ เติมมากมายและขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราเขาเป็นคน โลภเงินมากนะฮะ นะ ก็อดีตมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็ ต้อง อยู่ในทุกข์ทรมานไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นประมาณสักตาหนึ่งนะ นะ ผมดูว่าจะเจออะไรบ้าง นะครับ รถที่ผมใช้นะครับ เป็นคลาส A นะครับ ฟรีถาวรนะครับ ต้องต่ออายุ หก ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะ รายละเอียดจะบอกท้ายคลิปนะฮะ ซึ่งผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า นะ บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่า เฮ้ย มันก็อย่างนี้นะครับ บางทีด่านใหม่เนี่ย โอ้โห ดูดิ นะครับ สามารถเลือกด่านได้ด้วยนะฮะ บางด่านผมไม่เคยเล่นก็มีนะครับ นะ ก็พามาดู กำลังดาวน์โอ้ย กำลังดาวน์โหลดวิดีโอบ้าบอเลยวะ <laughs> ไม่น่ากดมาเลยเนี่ยนะฮะ บอกว่ากำลังดาวน์โหลดวิดีโอรอสักครู่นะ โอเค หลังจากที่เราก็ไม่ได้หามาเนิ่นนานนะครับ เฮ้ย ด่านนี้ มันแปลกๆนะ นะ โอเค นะครับ ก็ หลังจากที่ผมแคสเนี่ยครับ ส่วนใหญ่บางทีมันก็ไม่ค่อยมีเสียงขออภัยด้วยนะครับ นะ ให้ดูบรรยากาศเกมนะครับ ขับให้เร็วกว่าหนึ่งนาทีนะฮะเอาละครับ เทพอีทนักซิ่งนะครับ จะต้องมาตบ อะไรนะเนี่ย <laughs> รถแบบนี้เขาแจกฟรีนะฮะ รถนี้นะฮะ รถเขานะ แรกเราต้องใช้ double boost นะครับ ในการ boost ความเร็วอะไรอย่างนี้นะฮะ พูดไปด้วยแล้วก็กันเพราะด่านนี้ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกจริงนะ นะครับ กับการกลับมาเล่นสองปีนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้เขาแจกอะไรกันเยอะนะขนาดไหนนะครับ ซิ่งนะซิ่งนะ มาดิน้องเออ นึกจะไหวจริงเชียวนี่นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ซิ่ง โอ้แล้วก็ซิ่ง ต่อไปนะฮะ ขยันเก็บบูสต์ไว้เยอะๆนะ เพราะว่าในอนาคตเอในสมมติว่าถ้าเราพลาดนี่นะ ตอนนี้เขากำลังตามเราอยู่นะฮะ นะตอนนี้ นะ ในอนาคตนะครับผมก็อาจจะแคส นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ โอ้ยผ่านละอ่า เนี่ย โค้งมันจะพลาดอย่างนี้นะส่วนใหญ่ นะครับ เรามีโอกาสตีตื้นได้นะผมบอกก่อนเพราะด่านนี้ก็ไม่เคยเล่นมานะผม นะครับถ้าสองปีก่อนนะเคยเล่นนะฮะ พลาดอย่างนั้นเหรอ โอ้ไม่เป็นไร นะมันก็มีระบบใหม่เก็บถ้วยรางวัลรางวัลอะไรอย่างงี้นะฮะ แหม เพิ่งเล่นครั้งแรกแล้วมาสุ่มอย่างนี้ก็ฮาดิ <laughs> ลิงแทนนะครับ เดี๋ยวจะสอนนะครับ สอนรับรถฟรีสองคันคลาส เอ ถาวรนะ นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ขอสักสามไลค์นะครับ เดี๋ยวไปสอนรับวิธีการรับรถฟรีถาวรนะครับ นี่ก็เป็นชุดที่ผมใส่นะครับ เป็นชุดเช่าแล้วก็รถที่ต่ออายุนะฮะ มาดูกันว่า จะสอนรับฟรีนะครับ วิธีการสอนรับฟรีนะครับ มีสองรถนะครับ ซึ่ง จะเป็นรถนะครับ อ๋อ พี ซี ยู นะครับใจเย็นนะฮะก็เพิ่งอัพเลเวลมาพอดีสดๆร้อนๆนะครับ คันแรกนะครับที่ ที่เขาใช้นะครับ ก็คือในในคลิปเลยนะครับ ก็คือรถนี้คันนี้นะครับ นะครับกับอีกคันนึงนะครับที่ผมใช้อยู่นะณปัจจุบันก็คือ รถนี้นะครับ รถ Monster Mini Truck นะครับ นะ นะครับ โอเค วิธีการรับฟรีนะครับ เข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้กดไปที่รางวัลนะครับ นะ แล้วไปที่เนี่ยครับ Classic Reno นะครับ มันจะได้อันนี้ นะครับ นี่ไปนี่นะครับ รับ ที point เนี่ย ต่ออายุอีกสองครั้ง ตีละสองครั้งจากนั้นที่เชื่อรับครับรูปถาวรนะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วนะครับ นะ เวลาต่ออายุนะครับ เนี่ยครับ เราจะต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ ต่ออายุนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ สาม นะครับ สี่ นะฮะ ห้า นะครับ และสุดท้ายก็คือ หก เราจะต้องใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นส่วนนะครับ คลิปที่ผมอัพไปคือวันที่ สิบห้า เอ้ย สิบหก นะครับ ก็ประมาณเลยประมาณ ยี่สิบสี่ วันนะครับ ก็รีบไปสะสมมันนะ แล้วก็ส่วน skin นะครับ ก็ สี่สิบห้า ชิ้นส่วนนะครับ ทำภารกิจไปนะครับ นะ นะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า ค่อนข้างจะยากนะครับ ไปที่ภารกิจกดมาที่ รูปผู้หญิงนะครับ แล้วไปที่ Star Factory นะครับ นะ ตอนนี้เครื่องค้างครับ <laughs> เนี่ยก็ทำภารกิจไปนะครับ อันนี้เลยของ Reno นะครับ แล้วก็ปานนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ สี่อัน จะได้รับรถนี้ถาวรนะครับ นะ ไม่มี ไม่มี mission อะไรนะครับ นะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ไปที่ Story Mode นะครับ เข้าอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วไปที่สอบใบขับขี่ เข้านักแข่งมืออาชีพ แล้วเข้าไปที่นี่ Star Factory ก็ได้ แต่มันจะเสียเวลานะ เออ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ สอง รถฟรี ที่ควรต้องทำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า นะ อนาคตอาจจะ ได้แคสเกมน้อยลง ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้แคสเมื่อไหร่ <laughs> สวัสดีครับ